บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ลำดับต้นไม้ที่ปลูกลำดับที่ สิบหก กับ สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลำดับที่ สิบหก ก่อนนะครับ ลำดับที่ สิบหก ก็จะเป็นเงาะโรงเรียน ตอนนี้ใบกำลังจะแตกใหม่นะครับ ก็เลยจะ น้อยนิดนึง ตอนนี้ก็อายุครบ สอง ปีเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ลำต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ปลูกอยู่ตอนนั้นรู้สึกจะ ห้าหก ต้น ตอนนี้เหลือรอดชีวิตแค่ต้นเดียวเท่านั้น ก็ต้องดูแลกันต่อไปนะครับ ตอนนี้สูงอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรเท่านั้นเอง ใบก็จะถูกแมลงรบกวนบ่อย เขาก็เลยจะโตช้า แล้วก็ดิน ผสมที่เรา ใส่ไว้ตั้งแต่ตอนปลูกก็อาจจะน้อยเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้เติบโตช้า ก็ต้องดูพัฒนาการกันไปนะครับว่าต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปชมลำดับต้นไม้ที่ปลูกลำดับที่ สิบเจ็ด นะครับ ดอกเฮลิโคเนียนะครับ กำลังจะเริ่มออกอันนี้น่าจะออกนานหลายวันแล้ว แต่อีกอันนึงกำลังจะเริ่ม อันนี้ก็ ต้นไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นสูงแค่ประมาณเมตรเดียวเอง มิราเคิลของเราอยู่ตรงไหน อ๋อเจอแล้วครับ นี่ครับมิราเคิล เดี๋ยวนะครับเอาหญ้าออกนิดนึง นี่คือสองปีนะครับ สูงอยู่ประมาณ คืบนิดๆ อ่า หลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับ แต่ผมจะแจ้งข้อมูลนิดนึง เมล็ดของเขาออกนะครับ ก็จะเล็กๆนะครับ เล็กๆ ประมาณ เม็ดถั่วต้ม รสชาติออกหวานนิดๆนะครับ เวลาเราอมในปากสักพัก ทานน้ำมะนาวก็จะมีรสหวาน อันนี้คือได้ลองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาเมล็ดเพาะไว้ สามต้น ตอนนี้ก็โตเท่ากันหมดเลยครับ โตอยู่เท่านี้แหละ นี่คืออายุสองปีแล้วนะครับ ท่านก็ลองหามาปลูกดูได้นะครับ เรียกต้นมิราเคิล เม็ดเล็กๆ ผมว่านกน่าจะชอบเม็ดออกสีแดงนะครับ เวลาสุกแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ